สวัสดีค่ะ วันนี้เบลจะมารีวิว เจ้าตัวซันซุนะคะ เป็น Jelly นะคะ ของ BEARHOUSE นะคะ มี2รสก็ได้กันก็คือนี่สีเขียวสีชมพูนะคะ อันนี้เบลจะมารีวิวให้ดู เพราะว่าเบลก็ไม่เคยลองกินนะคะ และที่สำคัญนะคะ อันนี้ ผู้หญิงหลายๆคนต้องชอบแน่เลย เพราะว่าเป็น Jelly 0แคลค่ะ ข้างในซองนี้นะคะจะมี Jelly ด้วยกัน 6 ชิ้นนะคะ แล้วก็เป็นเจลลี่บุกสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวเบลจะมาลองชิมทั้ง2รสเลยว่าจะอร่อยแค่ไหน มาชมกันเลยค่ะ เริ่มด้วยตัวสีเขียวก่อนเลย มีส้มกับแอปเปิ้ล ใช่ส้มไหม หอมจัง มาชิมดู เขามีวิธีให้นะคะว่าวิธีฉีกก็ฉีกยังไงก็คือฉีกบีบแล้วก็ดูด ลอง ฉีกแล้วบีบแล้วก็ อร่อย แอปเปิ้ล อร่อยค่ะ มันจะไม่หวาน มันมีความเปรี้ยวๆ แต่ว่า มันติด เบลไม่แน่ใจว่าเขาใช้อะไรแทนความหวานนะคะ แต่ก็จะมีหวานนิดๆ อร่อยค่ะ เรามาลองรสที่2กันเลย รสองุ่น อร่อยค่ะ สตรอเบอรี่ ยินดีดี อร่อยมาก อร่อยมากค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็หาซื้อได้ตามที่เซเว่นนะคะ ที่เซเว่นสาขาที่เบลไปซื้อค่ะ มี2รสนี้เบลไม่แน่ใจว่าทาง BEARHOUSE เขา ออกมากี่รสนะคะ ซองอย่างนี้นะคะ ตกซองนึงก็ 25 บาทนะคะ เวลากินเข้าไปมันจะหนึบหนับกรึบอะค่ะ เหมือนเรากินบุก วันนี้นะคะเบลก็ลาไปก่อน ไว้คลิปหน้าเบลจะมารีวิวอะไรให้ดูอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลนะคะ วันนี้เบลลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย